ก่อนเข้าคณะสถาปัตย์ต้องทำไงบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง ห้า ข้อที่คุณควรรู้ก่อนเข้าคณะสถาปัตย์ครับ ข้อที่หนึ่ง คณะสถาปัตย์เนี่ยครับไม่ใช่คณะวาดรูปนะครับ เราเรียนวาดรูป แต่ว่าเนื้อหาจริงๆ ส่วนใหญ่ที่เราใช้เวลาเรียนเนี่ยครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบการดีไซน์มากกว่าครับ ข้อที่สอง คณะสถาปัตย์มีหลากหลายสาขานะครับ ก็จะมีสาขาอื่นที่เราสามารถเลือกได้ด้วย อย่างเช่น ออกแบบภายใน ออกแบบอุตสาหกรรม ผังเมือง landscape แล้วก็จะมีสาขาอื่นๆยิบย่อยอีกมากมายเลยนะครับ น้องๆก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าตัวเองชอบสาขาย่อยที่เป็นสาขาไหนครับ ข้อที่สาม นอกจากการเตรียมตัวสอบแล้วเนี่ย การเตรียม portfolio ที่ดีก็สำคัญมากๆนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้ว่า แพท สี่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีข้อสอบปฏิบัติหรือว่าข้อสอบวาดแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าในหลายๆมหาลัยก็ยังต้องการที่จะดูพอร์ตของเรา เพื่อดูว่าเราสามารถออกแบบหรือว่ามีทักษะการดีไซน์ที่ดีขนาดไหน หรือมีผลงานที่น่าสนใจอะไรบ้างเกี่ยวกับการออกแบบ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวพอร์ตก็ยังสำคัญมากๆนะครับ ข้อที่สี่ ไม่ควรจะฝึกวาดภาพอย่างเดียว แต่ควรจะฝึกดีไซน์งานให้หลากหลายนะครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับว่าคณะสถาปัตย์จะเน้นไปที่การออกแบบเป็นหลักนะครับ นอกเหนือจากการวาดเส้น น้องๆก็ควรจะเตรียมพอร์ตที่โชว์ให้เห็นทักษะเรื่องของการดีไซน์ หรือว่างานที่มากกว่างานวาดเส้นเข้าไปด้วยนะครับ และข้อสุดท้าย คณะนี้เรียนจบไปแล้วทำอะไรได้บ้าง ปัจจุบันนี้ผมก็มีเพื่อนและก็รุ่นน้องที่ทำงานในหลากหลายสาขามากนะครับ ทั้งวงการดนตรี วงการตัดต่อ วงการคอนเทนต์ วงการออกแบบกราฟิก หรือว่าเป็นนักวาดภาพประกอบก็มีครับ ทักษะในการออกแบบเนี่ยครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายวงการ หรือว่าหลากหลายสาขาอาชีพมากๆครับ ก็หวังว่า ห้า ข้อนี้จะช่วยให้น้องๆที่กำลังเล็งหรือว่าสนใจคณะสถาปัตย์เนี่ยได้รู้จักคณะนี้มากขึ้นนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามส่วนตัว อยากจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ หรือว่าอยากจะ direct message เข้ามาถาม ก็ผมก็ยินดีตอบทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาคอร์สสถาปัตย์อยู่นะครับ สำหรับน้องๆในระยองเท่านั้นนะครับ message ได้ทุกช่องทางเลยครับ อาทิตย์หน้าแล้วก็จะเริ่มติวแล้วครับ ห้า วันอัดแน่น สิบ บทเรียนที่จำเป็นในการสอบเข้า ไม่มีพื้นฐานก็สมัครเข้ามาได้นะครับ รับจำนวนจำกัดมากๆ แล้วก็ด่วนมากๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยครับว่าสนใจเรียนหรือว่าสมัครเรียนได้เลยครับผม